นี่นะครับน้ำจิ้ม สูตรเด็ดเสร็จละ เทลงเลย เดี๋ยวบีบมะนาวตามไปหน่อยอือหือ ไปครับย่างกินกันเลย สวัสดีครับ เขยชุมพรหลังเลิกงานเช่นเคย วันนี้เดี๋ยวเราลอง เอาแซลมอน ย่างเนยเอ้ยไม่ใช่แซลมอนอบเกลือ ไปทำกินดูดีกว่า ว่ารสชาติมันจะแซ่บไหมนี่นะ แพ็คละร้อย แซลมอน ย่างเกลือ นี่นี่แพ็คละร้อยเลยเดี๋ยวผม ลองไปย่างเนยกินดูดิว่ามันจะเป็นยังไงนะ แม่บ้านผมจะติดใจเปล่า ไปเดี๋ยวเราไปทำกินกัน อือหือเสร็จแล้วนะครับไปลุยกันสวัสดีครับ มาวันนี้เมนูเราที่เราขายกัน เดี๋ยวลองมาทำกินดู
เปิดแกะ เอาไปแกะให้
ย่างเนยเหมือนเดิมครับวันนี้ มาไหมครับ เอือ แซลมอนย่างเนยดูดิเป็นไง
เอามีดกรีด ช้อน
นี่นะครับเราขายแพ็คละร้อยส่งทั่วไทยเหมือนเดิม
เป็นชิ้นอย่างนี้เลยนะ
เหมือน เหมือนหมึกไข่กระดองนะครับส่งห้องเย็นไปให้ ใครสนใจสั่งได้แล้วผมทิ้งทิ้งไลน์ไว้ให้
หน้าตาน่ากินนะชิ้นใหญ่
ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ อืม
ๆเอาอีกไหมพอแล้วเหรอ
ดูดิครับ อุ้ยหอมว่ะ
เอาอีกไหมชิ้นเหรอ
อืมเราชิ้นหนึ่งก็ได้
อืม
หอมไหม
อืม หอม อันนั้นใส่กระเทียมไปด้วยเหรอ
อืมให้มันหอม
ว้าว
เอากระเทียมไหม
นี่แหละมากิน
ช่วยมาเลย เป็นไง
อร่อย
ใช้ได้หรือกูด
อืมอืม จำ อืม
มันล้างเข้าไหม
หอม
อืมย่างไม่ทันแล้วกันเลยทีเดียว กินใช้ได้ไหม
อร่อย กินกับกินกับปลาเข้ากันนะ
มากไหมครับ ลองเบิ้ง เอามา แล้วก็แต่แล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไปไอ้นี่มันแล้วมันดูหลายรอบแล้ว
อืม นี่ร้อนๆเลยครับร้อนๆเลย เป็นไง
โอ้ย่างให้
ชาติ เอาดิไปย่างดิเดี๋ยว เอาไปทำกินได้นะครับ สูตรนี้
อร่อย ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืมเข้ากันเนาะ
ทอดให้หนังเกรียมๆ
อืม
น้ำจิ้ม
มันเค็มพอดีนะเขาย่างเกลือมา
เอามาเปิดสักถุง
อืม
เราทำให้ อู้ หัวแม่กินด้วย
อืมช่วยแม่
เอาอีกสักถุง เอาอีกสองถุงก็ได้ <laughs> แซ่บ โห
น้ำส้มคั่นเองกันเอง
แม่อร่อยนะเร็วนั่งนี่แม่
มาแม่
เร็ว
นั่งรถ
ไม่เห็นไม่เห็นหรอกแม่ เอาเอามีสองแพ็คอร่อย
น้ำส้ม
ทานเมื่อคืนเลย
เอา คั้นเมื่อคืนเลยคอหยิกคอหยอดหมดเลย เอาตัวย่างดิเอากินบ้างดิ
ไม่ไปเอามาอีกสองแพ็ค
มาครับมา อู้ เอาน้ำส้มมาครับ
ได้พอดี
น้ำส้มของแท้เลย ของแท้แน่นอน
พรุ่งนี้องุ่นมา เตรียมมีสองแพ็คนะ
โอ้โหกินหมดเหรอ
หมด
ไหนว่าจะเอากุ้งอ่ะ
ไม่เอาแล้วอุ้ย สุกแล้วเนี่ยพี่
เออเอามาเลยเอาใส่แม่เลย
เนี่ยอันนี้อร่อย
นะครับ
โอ้ย
เดี๋ยวลองห่อผักดีเตี่ย
อ่ะ
นี่เขาได้แล้วเนี่ยเอาให้แม่ใส่แม่ให้แม่ โอ้ เอาคำมันใหญ่เลย นี่นี่นี่ ราดน้ำจิ้มลงไป โอ้เขาได้ไหมเนาะ อืม อืม
อ๋อ อร่อยไหม
ขายเองกินเองไม่ต้องซื้อใคร <laughs> ไงเนาะ
อืม เอาไม่ ค้าสั่งซ้ำโอ้
บอกเลย
เรา
โอ้มีกระทะเล็กนั่นเหรอ
จะกินข้าวไม่เบิร์ก็ได้ไหม
อ๋อ
เดี๋ยวนั่งเลย กูเห็นแล้ว
เฮ้ย กระเด็นถึงพี่เลยเหรอ
อ่ะ
เอามา
บอกไฟอีกไหมล่ะ
มันยังนะอืม แบบทำได้หลายอย่างนะเมนูเนาะ ผักชีผักชีนะ
สเต็กก็ได้
โหผักชีนี่มัน อืม
อร่อย หอม
เป็นไงว่ากินกุ้งเมื่อกี้ละ
เอาสองเอาอีก เดี๋ยวละลายไม่ทัน
อย่า ร้อนต้องร้อนนะ
ไม่ต้องร้อน
อือหือ
เป็นของที่มาเมื่อเช้าเลยอันนี้
ทำได้หลายอย่างจังเนาะ ทำน้ำจิ้มอย่างนี้ก็ไม่มันยิ่งยิ่งนั่นนะ อืม
น่ามากินร้านเลยเข้าใจเนาะ
อืม
อืม
มาค่ะมากินกันเลย อร่อยอืมเหมือนเมี่ยงแล้ว
อืม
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 น้ำจิ้มก็ทำแบบซีฟู้ดก็ได้กินแล้วเนาะ ทำง่ายๆกินที่บ้าน
อืม
คุ้มจริงๆอะนะ
อร่อยจ้ะ
อืม ไม่เค็มเนาะ
นี่นะครับแพ็คละร้อย
เอ้ย
เกินคุ้ม
แกะได้เลย
แพ็คละร้อยเกินคุ้มแซลมอนอย่างดี
อืม
โอ้เกรียมๆแล้ว อือหือ โอ้ร้อน
อืม
ต้องห่อผัก ห่อผักต้องเอาแบบนี้เลย
โอ้ยมือชนกันนะเนี่ย
ผักชี ถ้าเราไปกินตามร้านไม่ได้เลยจะร้อยสองร้อยจะนะ ผักก็แค่สี่สิบบาทแซลมอนสองถุงก็สองร้อยเองนะ
อืม
ถ้าไปกินร้านไม่ต่ำกว่า หัวละประมาณร้อยห้าสิบสามคนเท่าไหร่
ไม่มีหรอก ร้อยห้าสิบที่ไหนร้อยเก้าสิบขึ้นแล้ว
ซื้อมากินบ้านแพ็คละร้อยทำแบบนี้กินเอา ปลอดภัยด้วย ไม่ต้องไปเจอโควิดด้วย ห่อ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 
ขอบคุณจ้ะ
กินราดลงไป โอ้เข้าได้ไหมเนาะนี่
ระวังร้อนนะ
ผู้ใหญ่แท้กินนี่ ลองดูดิ
อืม
ยังไงดีกว่ากุ้งเลย อืม
อืม ไม่ใช่แล้ว ชิ้นใหญ่เลยรอบนี้
อืมไม่เละเนาะ
อืม
อะไร
กระเทียมไอ้เหรอ ผักชี
นี่นะครับแพ็คละร้อย แซลมอนลมควัน
แซลมอนย่างเกลือสมควัน
ลมควันย่างเกลือด้วย เดี๋ยวสั่งแล้วผมขึ้นลิงก์ไว้ให้ add ไลน์มา ส่งได้ทั่วไทยห้องเย็นอย่างดีเลย ของมีไม่จำกัดนะครับ ให้ดูใกล้ๆเลย ดูดิ
ข้างหลังข้างหลัง ย่างเกลือ
หนังยังเป็นหนังอยู่เลย นี่นะเอาไปทำดูย่างดูอร่อย ครับครับ
เอาเนย
ฮะ
เต็มใส่เนย
เนี่ยจะหน้าตัวเด็
แล้วมะเขือมะเขือก็กินกับอันนี้เลย
อร่อยไหม
กินแล้ว
กินสดๆเหมือนกันเหรอ
สดเลยแล้วเอาบ่ครับ
เอาเอา
มันต้องห่ออย่างเดียว อืม
อร่อย ไม่แบบไม่รู้ว่ามันอร่อยขนาดนี้ไง ติดใจ
เลยอยากโชว์อ่ะ อยากโชว์ให้ดูนะ
อืม
ทีแรกก็นึกไม่ออกนะว่าทำอะไรกินนะ พอเห็นแบบนี้โอ้
อืม
อืม
สั่งแคมปิ้งอะไรด้วยนะ
สั่งไปแคมปิ้งอะไรได้เลยแบบว่าแช่แข็งไปเลย อร่อย คุ้ม
แต่ขอน้ำส้มดิ
เอ้าทิชชู่ไม่มี
ฮะ
ขอน้ำส้มดิ
แกะมาอีก
ทิชชู่ไม่มีอ่ะ
แกะมาอีก
ขอน้ำส้ม น้ำส้มน้ำส้ม น้ำส้มตาเซเว่น
ทำเอง
สั่งผลิตโดย พ่อค้าและแม่ค้า น้ำส้มแท้นะครับเนี่ยไม่ต้องผสมอะไรเลย
พอเดียวหมด
อืมอืม
หนังแซลมอนกรอบ หืม อร่อยไหม
พอละ
อีกเหรอ
กินพอง ตัวย่อยอีกเหรอ
อืมเอาเอามา
กินให้หมดกินให้หมดดิ
ใครกินเนี่ย
ได้แล้ว
เขา
เยอะแล้วพอ
เขากินเขาให้เขาลด
เออพอแล้วมั้งเนี่ย เออ
แม่ค้าติดใจเองนะครับเตรียมมีดมา แค่ขอมีดนะครับ
สามแพ็คเลย
แม่ค้ายังติดใจ
โอ้ยแต่ อันนี้อ่ะ
ครับ อันนี้ไม่ต้องล้างเลยนะ
ที่ย่างเกลือมาแล้ว
เหมือน มันเหมือนกับเบคอนเลยเลยเหรอเหมือนเบคอนที่เราไปซื้อตาม
อืม
แมคโครแมคโครอ่ะ เอาไปถึงปุ๊บ เอาไปถึงปุ๊บกินได้เลย น้ำแข็งอะไรกินได้เลย สายแคมปิ้งห้ามพลาดเมนูนี้ ประหยัดด้วย
แม่พออิ่มแล้วเหรอ เอา
อร่อยติดใจ เอาเด็ก
พอแกะใหม่ก็ ไม่เอา
เนี่ย ก็ท่าเว้ย
กินไม่ลิ
ดึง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 
คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ
กินปลาไม่อ้วนด้วย แซลมอนด้วย
อืมกรอบ ย่างอย่างกรอบๆอร่อยหอม
อร่อยตรงหนังเหมือนกันนะ
หนังมันกรอบเนาะ
อืม
เริ่มมีเมนูแล้วเราจะเนาะเมนูสงกรานต์
อ่ะ
เอาไปสักสองแพ็คพอละ อร่อยดีเนาะ
ผักอืม ไม่นะ
อืม
เอาเอาเอามะเขือเทศลองใส่เข้าไปลวกลวกอบนั้นนะ
น่ะ
เออลวกเอาใส่ใส่ไว้มันจะแตกเปล่า
ไม่เอาป่ะเอาเถอะ
มันจะแตกไหมไม่รู้
เอาป่ะ
เอาเอา เอาลองกินนะ
เดี๋ยวนะไม่เอา
แต่แต่ต้องต้องรอให้มันเย็นนะ <laughs> ร้อนแน่เลย
ไอ้เจ้า
เทียมอ่ะ
เออ
อืม
อันนี้ยังไม่ได้เหรอ
ลอง
ต้องวางให้มันนั่นหน่อยเหรอ
ก็อิ่มอ่ะ
ตาม
แซ่บไหมล่ะ
เอาไปล้างเลยบ่
มันเละเลย
อุ้ยไม่เละหรอก
เละ
ไม่เละ
มันจะไม่เละพอโดนน้ำเขาไม่ให้โดนน้ำ
น้องออยน้องออยก็กินไปก่อนดิอ่ะ
เขาไม่ให้โดนน้ำ
อ่ะกิน
กินเลยตัวกินเลยนะ
อืมไม่ต้องเอาละ
แล้วก็ปิดแก๊สไว้ก่อน
อืม
โอ้ยไม่มีไม่เอาแล้วทั้งนั้นขาดตอน
อืม
ได้แล้ว ได้ไม่
แล้ว
โอเคครับ
ต้อง
อันนี้ล่ะ
เอาไว้ให้ลูกค้า
คลิปนี้ก็อิ่มแล้วนะครับลองมาทำกินดูสั่งผมไปนะครับ ลองมาทำกินย่างเนยกินดู ทำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็อยู่กับครอบครัวกินกันข้าวเย็นได้กินกับข้าวก็อร่อย คลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดกดติดตามผมด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเดี๋ยวผมลงคลิปใหม่ๆจะได้รับชมก่อนใครผมลาไปก่อนสวัสดีครับ